กับผู้มหันพี่น้องเนี่ยผู้หลงหลงเนี่ย พุ่นเขามี นะครับสุขภาพพุ่นเรียบร้อยหมดมันก็32ครบ แต่ผมเนี่ยเกิดมาจัด <laughs> ได้หัวเนาะที่บอกผมเคยไปสร้างกรรมทางเว้นแม่ จัดเนี่ย แข่งขันกับวันดีนะแต่ว่า ขอบคุณที่มาเป็นศิลปินน่ะก็ย้อนปอแก้วกับหลงครับนะอ่ะชีวิตคนพิการครับ ชีวิตผมนี้ช่างมีแต่ความมองมน อับเช้าเกิดมาเป็นคนโธ่เอ๋ยยากจนเป็นคนพิการ ร่างขี้เร ไม่เทเต้นทรมานคิดไป แล้วใจฟุ้งซ่านทุกทุกวันแสนช้ำขมน ชีวิตผมนี้ช่างมีแต่ความมองเต้า เกิดมาเป็นคนกับเขา ทุเอ๋ยตัวเราแถมยังยากจน เกิดมามีกรรม ร่างกายพิการพิกล คิดไปเท่าใจเลือล้นโทเอ๋ยศรีทนแสนตรุมฤดี ชาติก่อนนั้นผมทำอะไรเอาไว้ ถึงได้ เป็นเช่นนี้ แสนจะต้อยต่ำรูปกายระยำสิ้นดี โธ่เอ๋ยชีวิตชาตินี้สุดแสนมีกามชีวิตผมนี้ ไม่มีหรอกหนอความสุข ผมคงจะมีแต่ทุกข์จนทั่วชีวิตผมนานขอกราบไหว้วอน พี่น้องนั้นจงสงสารอย่าดูหมิ่นผมเลยครับท่านไอ้หนุ่มพิการขอความเห็นใจ ชีวิตคนพิการ <laughs> นะครับ ขอบคุณตั้งนะขอบคุณพี่ขอบคุณแม่ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณนะ ขอบคุณพ่อเนาะขอบคุณนักอโนอโตนเนาะ ขอบคุณหลายๆครับเพื่อม คนเดินเท้าเปล่านะ พี่น้องเนี่ยผมหันละ พี่น้องได้ซื้อได้ใส่เกือกใส่เกือบแต่ผมเนี่ยลุยมาตั้งแต่น้อยเดี๋ยวนี้ <laughs> ที่ผายละเมื่อคืนได้ใส่เกือกใส่เกือบคน
อ๋อ เจ้า เจ้าเนาะดีใจตาไอสีทนเนาะเจ้า
คนเดินเท้าเปล่า มาตั้งแต่เยาว์แต่เด็ก ตั้งแต่เล็กๆไม่เคยได้ใส่รองเท้า เหมือนคนชาวบ้าน มันทรมานไม่เบา คุณเอ๋ยคุณรู้หรือเปล่า ว่าผมเจ็บเท้าเพียงใด มันร้อนมันแสบเจ็บแผลบเมื่อโดนน้ำเสียบ เท้าไม่มีเกือก เดินเหยียบเดินย่ำลุยไป บางครั้งพลั้งเผลอเหยียบเจอตะปูเขาให้เจ็บแต่ผมแทบสิ้นใจ ต้องนอนร้องไห้หลายวัน อนาถนักหนา เกิดมาแขนขาไม่ดี โธ่เอ๋ยชีวิตชาตินี้แสนทรมานมีใครไหนล่ะ เกิดมาเหมือนตัวผมบัง ที่ต้องพิกลพิการร่างกายผมตับประดน ทนเดินเท้าเปล่า รองเท้าไม่ต้องสวมไต ลุยมันเข้าไป จนตายนั่นแหละคงพ้น กับความลำบากที่ชาตินี้ต้องผจญ ถึงเจ็บแค่ไหนก็ทนทนเหมือนชื่อตนตีทนทนเอา ครับนะคนเดินเท้าเปล่าจำเป็นนะ <laughs> ขอบคุณพี่น้องทั้งนักครับ เนาะ เป็นว่าชีวิตผมเนี่ยมันแจ๋เนี่ยนะ โอ้พี่น้องขอบคุณนะนักผลหลวงเป็นหลวงแต่ว่ายังอุ่น หนุนเยอะผมอ่ะ ผมมาเมืองปานเนี่ยเชื่อผมทั้งน้อยนะครับขอบคุณนะนักครับ ก็อยากฟ้อง <coughs> แต่ว่าบิดใน
เจ้าเนาะสิบนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณแต่นายประครูศรีทนตัวนะเจ้าเอาแถมเพลงหนึงเนาะอ้ายมอบแด่ประครูแก้วกาหลงเมืองปานนะเจ้า
ครับ ครับครับ
อ้ายศรีทนเปิ้นอู้ฮู้น้องฟังว่า
ครับ
ถ้าเปิ้นบ่ได้มีโอกาสรู้จักปอครูแก้วกาหลงเมืองปาน
ครับ อันนี้เดี๋ยวสิทนจะล่อง
ไอ้ศรีทนบ่มีวันนี้บ่ได้เป็นจังซ้อหนังห้านนะเจ้า
เนาะ ครับ
เปิ้นซ้อมมาหลายปีบ่มีไผปาเปิ้นขึ้นเวทีนะเจ้า
เนาะ <laughs> เนาะ
ใจ
มีกับแก้วกับหลง
เปิ้นชอบบ่มีไผปาเปิ้นเป็นจังซอออกหน้าเวที
ครับ เพื่อนว่า แน่ปะทนเนี่ยมันเสียงดีถึงมันบ่รอมางามเอาบัดเนี่ยมึน <laughs> ลอยนะ
อันนี้เป็นกรรมของประครูศรีทนบอกอ้ายเนาะ
ครับ ครับครับ
ไอ้ศรีทนจำได้นะเจ้า
กำของป่อกะหลงเพิ่นว่าไอ้มึนเพิ่นไหวนะไอ้ทนเนี่ย ถึงมันหล่อมงามจังมันเสียงดี <laughs> ก็ผมกินข้าว7
อ้าว
วันน่ะหลงเสียงเก่า
พร้อมแล้วยังอ้าย ประครูศรีทนพร้อมแล้วยังเดี๋ยวนะถ้าไปนิ่มยกมือก่อนนะก็ห้องนะ
<laughs> ครับ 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 แก้วกาหลงนามนี้ศรีทนจำได้ พระคุณของพ่อมากหลายยิ่งใหญ่กว่าน้ำแม่ปาน ปั้นผมศรีทน ศิลปินพิกลพิการจนมีชื่อเสียงของบ้านไปทั่วลำปางเมืองปานวังเหนือ ปอกาลงจำเสียงศรีทนได้ก็ คือโทษตะเมินนอ ผมเคยไปต่อกับปอลายเตือ ตรงมานลำปางป่าเมียงเมืองปานม้วนงันใจเลือปอคอยอุดหนุนจุนเจือ ช่วยเชียร์ผมโด่งดัง ปอแก้วกะโลงน้ำนี้ศรีทนจำได้ เวลาผ่านมามากได้ แต่ใจผมยังคงมัน ผมยังตาตรึงคิดถึงพ่ออยู่ถึงวัน วันนี้ มาเอวเมืองปานหวังใจเหมือนกันได้หาหน้าปอ ปอกาลงถ้าจำเสียงโทนผมได้ ป้อโปรดหูความใน ผมยังอะไรใจห่อ นึกถึงบุญคุณ พระคุณของพ่ออยู่รอ ผมได้เป็นศิลปินจอยต่อ ก็ย้อนปอแก้วกะลง ผมได้เป็นศิลปินจอยต่อ ก็ย้อนปอแก้วกาลง ครับ บุญคุณที่ผม <laughs> อันผมได้มาเองฟันมาเองจะผมนะครับนะ ปอกแก้วขนมสร้างผมเป็นคน <laughs> กันแล้วก็กำจะเขาจะซ้อมก่อน <laughs> เนาะ ก็ขอบคุณนักหลายๆครับ